สวัสดีครับผม นี่ กำลังพากันไปตกปลาครับ นี่ครับ มาสามคนครับผม ครับ
หารูปโป๊ให้กูดูไกล รูปโป๊นี่ต้องเอาเป็นภาพนิ่งหรือภาพหยัง รูปหน้าปกมันนะเขาเลือกอะไรในฉากอะไรอันนี้
ครับนี่
เลือกในฉากอะไรติภาพหน้าปกนะครับผม มันตัวแรก
ตัวแรกครับตัวแรกครับแหกมันครับผม
โอ้ติดเนี่ย
เจ้าก็ถ่ายเครื่องเดียวแล้วก็ส่งให้กันก็ได้ตั่ว
ความละเอียดมันลดลง
ปลาเอียงปลากาตัวนี้ไหม
ปากกาครับผมปากกาครับ
ปลากาเกาหลีครับผม
ขาด
โอ้
โอ้ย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 
โห
นี่ครับ
มันมันมันครับปลากาครับผมตัวแรกตัวแรก เงี้ยขี่เดียนครับผมเงี้ยขี่เดียน
เมื่อนี้ พามาตกปลาครับผม
อ่าปลากาปลากาสวยครับสวย ประเดิมครับประเดิมตัวแรกครับผมพี่น้อง
นี่ครับทำเล่ครับผมมื่อนี้
เออโอเคครับทำเล่ดีมากเลยวันนี้โอ้วันนี้คือคือคือ
เอามือมากดปิดดิ ทั้งสองเครื่องเลย
โอเคครับ อ่า อ่าผมวันนี้ย้ายหม่องตกไหมครับมัน อยู่หม่องเก่าเขาว่าให้ตกครับผม เกาหลีเขาว่าว่าให้ตก ง่ายมากเนี่ย มาตกหม่องไม่มากินเงี้ยขี้เดียนนะครับเปลี่ยนเป็นเงี้ยห้ำครับ เปลี่ยนเป็นเงี้ยห้ำ ขันปั่นนะครับผม ก็ให้เบิ้งแหละครับว่ามันติดติดบ่มัน มันคือข้างล่างมันโอ้ได้มาพอสมควรครับผม ได้มาก็โอเคอยู่ครับ โตใส่งามครับผม มีแต่ใส่โอเคอยู่ครับ สวยๆไอ้ล่อเบิ้งครับ ว่าจังใดเนี่ย คือบ่ ที่เหลือเขา อีกสองอายเนี่ยจะไปทางไหนบุ เอาหาตีเงียปลอมครับผม เกาหลีฟังลงข่าวว่าตีเงียปลอมก็ได้ไปสี่หาโตแล้ว ครับผมเดี๋ยวรอลุ้นน้ำกันนะครับผม
นี่แม่นล่ะบ่หั่น
สวัสดีครับ
แสดงว่าขาดอยู่ในหลอกเลย
อันนี้มาหอดน้องน้ำแล้วครับ กำลังสีรอเงียบปลอมก่อนนะครับผม เอาดูคนโคราชเขาเฮ็ดครับผมจัดเงียบปลอมไปครับ ก็มีปลาแบดปลาหยังมางับครับ
เอาไม่เคยขาดในหลอกว่ะผู้ใดเอามีดมาลักตัดว่ะ
<laughs> มาได้ซื้อ มาได้ซื้อเงี้ยมากไหมดึกไปจำมาสั่นนะ <laughs>
หกพันแม่นตัวนั้น
เสียถิงแล้วรอบก้อนเนี่ยหมดไปสี่หมื่นค่าเงี้ยล้วนๆเออหกหมื่น
หกหมื่น หกหมื่นแปดมื้อนั้น
ตาย
ไล่เบิ่ง
ครับผมรอเบิ้งนะครับว่ามันสิได้อีหยังครับ ว่าสิมีปลาบ่
เอาเบิ่งดูมันสิขาดอีกบ่นี่
ครับ ค่อยรับเออชมไป เรื่อยๆครับผม ครับ วันนี้ก็จบคลิปแค่นี้แหละครับผม คือฉีบบ่หมานแล้วละมื้อนี้
เดี๋ยวตัวไทยเขาเบิ่งที่ละปลาที่ได้กันเลย
มองได้มื้อเช้านี่ มองมื้อเช้านี่ก็ส่งคืออยู่ เจอเกาหลีสั่งห้ามให้ตกว่าสั่นว่า นี่ครับ ผลงานของมื้อนี้ครับผม เอ่อพ่อได้เฮ็ดกินอยู่ครับ คือสิ นั่นอยู่ดอก มื้อนี้มันได้นั่นแล้วมองมันมันกับว่าได้ตกเด้
ผมอยู่เพราะผมเรื่องบางช่าง
ครับผม ขอฝากกดไลค์กดแชร์เลยครับพี่น้องครับผม
โอเคครับ
เอาคนโคราชนี่ครับผมคนโคราชนี่ละ
คนโคราชนี่ละ
ครับผมว่าว่าโกลังวัด
โกลังวัดโกพระโบว่าบางช่างเลยนะครับ
ครับ หมูอีกคนหนึ่งครับผม นิ้วยังมุเนี่ย
โอ้ใจเย็นใจเย็นครับ
<laughs> ครับผมขอจบคลิปเพียงแค่นี้แหละครับผมพี่น้อง